มันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะตั้งแต่สมัยเก่าก่อนพุ่นละแสดงว่าเฒ่าเติบละผู้เว้านิทานก็เฒ่าเติบเพราะว่า มันต้องเว้าเรื่องเก่าๆนั่นไป ในสมัยเก่าก่อนนั่นเนี่ย มันยังบ่มีกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าบ่มีเตาแก๊สที่ทันสมัยคือจังกับปัจจุบันแม่นบ่ เมื่อต้องการน้ำร้อนหรือว่าน้ำหวาน ก็สิใช้วิธีในการก่อไฟดังไฟในเตา มีผู้ชายผู้หนึ่งกำลังต้มน้ำ เพื่อสิเคี่ยวเอาน้ำหวานอยู่ ในขณะนั้น ได้มีเศรษฐี ผู้มีเกียรติเนี่ยมาหาเขา เขาก็เลยคิดว่าสมควรสิเอาน้ำหวานเนี่ยไปรับรองทานเศรษฐีจักแก้วหนึ่งคงสิเป็นการดี ก็เลย ตักน้ำหวานใส่ลงไปในภาชนะน้อยๆใบหนึ่งแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งพร้อมกับเอาน้ำไปต้ม ในขณะนั้นไฟในเตากำลังแห้งจัด พอว่างลงไปตั้งไว้บ่ดนบ่นานน้ำหวานในภาชนะมันก็เดือดขึ้นทันทีเลย เขาเกรงว่าท่านเศรษฐีผู้เป็นแขกของเขานั่นสิทาสิรอนานเกินไป ก็เลยคิดที่สิเฮ็ดให้น้ำหวานเนี่ยมันเย็นลง เขาก็เลยได้ใส่พัดน้ำหวานอย่างต่อเนื่องเพราะเขารีบร้อน ด้วยความเฝ้าด้วยความรีบร้อนเนี่ยล่ะก็เลยลืมยกภาชนะออกจากเตาดังนั้นแม้ว่าเขาสิพัดโดนนั่นก็ได้ก็ตามน้ำหวานเนี่ยมันก็ยังเดือดพล่านอยู่หั่นละ ผู้ใต้ผู้นั้นก็มีความกระวนกระวายใจเป็นอย่างยิ่ง เฮ็ดให้ เหงื่อไหเหงื่อก็ไหลไข้ก็ย้อยว่าซั่นไปร่างกายก็ซ้อมด้วยหยาดเหงื่อ คนที่อยู่ข้างๆเมื่อได้เห็นการเหตุการณ์ทำของเขาก็เลยบังเกิดความสมเพชเวทนาก็เลยได้เว้าขึ้นบอกว่าโอ้ยท่านเอ้ยท่านเอ้ยว่าซั่นแต่แม่นท่านเฮ็ดจังซี่เนี่ยมันก็เป็นการเสียแห้งจิ้มซื่อๆได้ ไฟที่อยู่ใต้ภาชนะมันยังฮ้อนจัดๆอยู่จังซั่นท่านสิพัดอยู่ทั้งๆให้น้ำหวานมันเย็นลงได้จังได้ว่าซั่น ญาติโยมกับผู้โสคันนิทานเรื่องนี้จบลงจุดพุดจังซี่นิทานเรื่องนี้มันสอนหยังก็ลองนำไปคิดเบิ่งเด้อญาติโยมเนาะมีความสุขกับบรรยากาศของชีวิตไปบางเทื่อก็ทำใจให้สบายสบายบ้างเนาะอย่าฮ้อนหลาย บ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตซุมื้อนี่โอ้ยมันฮ้อนฮ้อนในจิตในใจย้อนกิเลสนี่แหละญาติโยมเนาะราคะกิไฟคือราคะโทสะกิไฟคือโทสะโมหะกิไฟคือโทสะนี่แหละมันแผดเผาคือโมหะนี่แหละโลภโกรธหลงนี่แหละมันแผดเผาพวกเฮา